สวัสดีค่ะ พบกับช่องรถมือสองสุโขทัยนะคะ วันนี้ทางช่องของเรานะคะ มีรถ ISUZU TFR ปี 39 นะคะ สีแดงมาแนะนำนะคะสำหรับรายละเอียดขอเชิญคุณเก่งต่อเลยค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับกับ ISUZU TFR ปี 39 นะครับผมเดี๋ยวให้ดูเล่มกันนิดนึงนะครับ ครับผมในเล่มนะครับปี 39 นะครับผม ครับผมป้ายทะเบียนบสฤษี2362นะครับผมเชียงรายนะครับรถเหนือนะครับผม ของเราจะเน้นเป็นรถภาคเหนือเนาะเรื่องคัสซีนะครับหายห่วงนะครับรถภาคเหนือผมให้ดูสีโดยรวมรอบคันก่อนนะครับเดี๋ยวดูสีโดยรวมรอบคันดูระยะไกลก่อนนะครับดูทรงก่อนนะ ล้อแม็กนะครับสีบอลเงินสวยนะครับล้อแม็กนะครับผม ดูสีโดยรวมนะครับสีแดงมะเมี่ยวนะครับ สีโดยรวมนะครับรอบคันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับดูเม็ดสีนะครับผมสีสวยนะครับเรียบเนียนทั้งคันนะครับ เมื่อกี้ขับมานะครับอัตราเร่งก็ดีนะครับ ช่วงล่างอะไรก็ใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดู ทรงนะครับหล่อนะครับทรงสวยนะครับผม ให้ดูไกลๆกันก่อนรอบนึงเนาะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูภายในห้องเครื่องและช่วงล่างนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใกล้ๆกันนิดนึงนะครับผม ใกล้ๆสีเงานะครับสวยเรียบเนียนทั้งคันเลยนะครับสีเงาวับเลยนะครับผม สีสวยนะครับคันนี้นะครับ ไม่ต้องอายข้างบ้านเลยครับซื้อรถเข้าไปนะครับ สีสวยนะครับ ครับ สีสวยนะครับแดงมะเหมี่ยวนะครับเดี๋ยวดูภายในนะครับผม ภายในคอนโซลสวยนะครับเลขไมล์นะครับดูกันเอาเองนะครับผม เลขไมล์ประมาณนี้นะครับผม ภายในคอนโซลสวยนะครับผมแอร์เย็นนะครับ ประตูด้านซ้าย นะครับผม ด้านขวานะครับ เบาะนะครับตำหนิน้อยมากเลยนะครับผม โอเคครับผม เบาะด้านหลังก็สวยนะครับผม พื้นหลังคาก็โอเคครับ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องนะครับผม โอเคเดี๋ยวให้ดู ห้องเครื่องนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับผม เดี๋ยวดูช่วงล่างก่อนดีกว่านะครับผม ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างสวยนะครับคัสซีสวยนะครับ สวยทั้งเส้นเลย ครับผมคัสซี ดูข้างหลังนะครับมียางอะไหล่ให้ไหม ด้านหลังนะครับ มียางอะไหล่ให้ด้วยครับเฟืองท้ายนะครับเรียบร้อยนะครับผม กระบะแม็กไลเนอร์นะครับผม จะไปเร็วๆนิดนึงนะครับรายละเอียด ก็จะต้องได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเปิดให้ดูห้องเครื่องและฟังเสียงสตาร์ทเครื่องกันนิดนึงนะครับผม ครับ ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องสวยนะครับผม สวยงามเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวให้คุณปุ้ยสตาร์ทฟังเสียงเครื่องนะครับ ในระหว่างนี้ดูตามซอกตามมุมกันนิดนึงนะครับผมพวงมาลัย power นะครับ power แท้เนาะ ครับผม เสียงเดินเบานะครับ เรียบเนียนดีนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมทดลองขับให้ดูนะครับผม โอเคครับ ครับผมทดสอบ ISUZU TFR ปี 39 นะครับผมคันนี้ พวงมาลัย power กระบะแคปนะครับ ภายในนะครับ ภายในคอนโซลสวยนะครับผม เลขไมล์นะครับ200,000 กว่าโลนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ เลขไมล์นะครับ แอร์เย็นนะครับผม แอร์เย็นภายในสวยครับ ด้านหน้าด้านหลังด้านบนนะครับผม สวยใช้ได้นะครับ เฟืองท้ายไม่มีหอนนะครับผม เฟืองเกียร์ไม่มีหลุดนะครับเฟืองเกียร์ไม่มีหลุดแน่นๆนะครับผม อัตราเร่งเร่งดีนะครับรถเร่งพุ่งนะครับผมปูดปาร์ตนะครับผมใช้ได้นะครับ เดี๋ยวทดสอบศูนย์กันนิดนึงนะครับผม ศูนย์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับผมช่วงล่างนะครับ ไม่มีกึ่งกั้งนะครับผมช่วงล่างแน่นๆนะครับโอเคใช้ได้เลยนะครับผม เร่งพุ่งดีนะครับเดี๋ยวทดสอบเบรกกันนิดนึงนะครับผม เบรกอยู่ดีนะครับ ครับผมหลังจากที่ได้ทดลองขับ ISUZU TFR ปี 39 กระบะแคปพวงมาลัย power นะครับผม คันนี้นะครับผมรถขับอัตราเร่งพุ่งดีนะครับผม ช่วงล่างเฟืองเกียร์เฟืองท้ายไม่มีหลุดไม่มีห่อนะครับรถทรงสวยนะครับสีก็สวยด้วยนะครับคันนี้สีแดงมะเหมี่ยวนะครับ สวยหล่อนะครับเงาทั้งคันไม่มีริ้วรอยนะครับผมคันนี้หากพี่ๆซื้อไปนะครับผมคันนี้ครับ รับรองว่าคุ้มนะครับถูกใจแน่นอนนะครับผมคันนี้ โอเคครับมีแม็กไลเนอร์ให้พร้อมนะครับอาวุธ โอเคครับผมเดี๋ยวให้คุณปุ้ยสรุปราคานิดนึงนะครับผม คุณปุ้ยสรุปราคานิดนึงนะครับ
ค่ะ รถยนต์ ISUZU นะคะ TFR ปี 39 คันนี้นะคะ ทางช่องรถมือ 2 สุโขทัยขายอยู่ที่ราคา 135,000 บาทนะคะ ต่อรองได้ค่ะ สนใจดูรถได้ที่คุณเก่งนะคะ ตำบลยางซ้าย อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยค่ะ โทร 085-379-2785 ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่องรถมือ 2 สุโขทัยนะคะ ให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเรา หารถสวยๆ มาให้ทุกท่านรับชมอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ